สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับอ้วนนะครับ แอดมินนะครับแล้วก็ ตัวแทนจากบริษัท FWD นะครับอยู่ในเครือนำโชคนะครับ ประกันออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจนะครับประกันเข้าใจง่ายนะครับวันนี้นะครับ อ้วนจะมาอธิบายครับในส่วนของ ประกันมรดกแผนความคุ้มครอง2 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกันหน่อยนะครับว่าประกันมรดก2 ล้านบาทเนี่ยครับเราให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับอย่างที่อยู่ที่หน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่าทำไมเราต้องทำประกันมรดกนะครับ นะครับก็ประกันมรดกเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเราวางแผนเพื่อการส่งต่อนะครับให้กับคนที่เรารักนะครับให้กับคนที่เราห่วงใยนะครับให้กับคนข้างหลังนะครับเพื่อที่วันหนึ่งนะครับถ้ามันเกิดสิ่งไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยครับ เงินก้อนนี้นะครับจะส่งต่อไปยังทายาท ทำให้เขานะครับไม่ต้องลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุนการศึกษาลูกนะครับ เขาจะมีเงินเรียนต่อแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ภรรยานะครับแม้จะเลี้ยงลูกนะครับตัวคนเดียวในวันที่เราไม่อยู่เขาก็จะมีเงินก้อนนะครับก้อนนี้นะครับไว้สำหรับหมุนเวียนค่าใช้จ่ายในระยะช่วงแรกๆซึ่งต้องบอกครับวันที่เราจากไปเนี่ยช่วงแรกๆภรรยาและลูกนะครับหรือทายาทของเราเนี่ยครับลำบากแน่นอนนะครับนอกจากวิตกกังวลนะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นจิตตกหนักๆมากๆนะครับ อย่าให้เขาต้องมาเครียดกับภาระค่าใช้จ่ายนะครับด้วยเลยนะครับแค่เขาสูญเสียเราไปนะครับมันก็เป็นอะไรที่หนักหนามากพอแล้วนะครับถ้ายังต้องมาวิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีกนะครับเป็นอะไรที่ ลำบากใจจริงๆนะครับวันนี้นะครับในฐานะของหัวหน้าครอบครัวนะครับหรือ คลิปนี้นะครับคุณพี่ผู้หญิงอาจจะฟังอยู่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่จะเป็นปู่ย่าตายายนะครับหรือใครที่มองเห็นความสำคัญของประกันมรดกนะครับก็สามารถมาฟังนะครับคำอธิบายนะครับของประกันมรดกแผน2ล้านนี้ได้นะครับเพราะเดี๋ยวอ้วนจะลงดีเทลให้นะครับการันตีนะครับว่าความคุ้มค่าของเบี้ยที่ท่านจ่ายนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะเบี้ยไม่สูงแน่นอนนะครับปกติเราจะทำมรดก2ล้านเนี่ยเบี้ยอย่างน้อยๆนะครับอายุ30เนี่ยต้องมี 50,000 นะครับต้องมี 50,000 นะครับจะส่งสั้นส่งยาวไม่รู้อันนี้เราต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับแผนนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะท่านจะใช้เบี้ยแค่ หลักหมื่นต้นๆนะครับในการชำระนะครับเพื่อซื้อประกันความคุ้มครองแผนมรดก2ล้านนี้นะครับมาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูความคุ้มครองเลยนะครับ สัญญาส่วนหนึ่งของประกันมรดกแผน2ล้านเนี่ยครับเป็นการเก็บออมให้ด้วยนะนั่นหมายความว่าในอนาคตส่งไป5ปี20ปีนะครับ เราสามารถนำเงินออกมาใช้ได้นะครับส่วนของเงินออมนะครับก็จะเก็บออมให้ส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้เบี้ยทุกบาทที่เราจ่ายไปนะครับแต่มันจะเป็นการ เก็บออมจากเงิน ส่วนหนึ่งที่เราจ่ายค่าเบี้ยไปเพราะมันต้องไปแลกกับความเสี่ยงด้วยเนาะก็ถ้าอยู่ครบสัญญาเนี่ยครับสัญญาตัวนี้นะครับมันคุ้มครองนะครับ90ปีเลยนะครับก็ถ้าอยู่ครบสัญญาแปลว่าเราอายุยืนใช่ไหมก็มีเงินก้อนจ่ายคืนให้ 500,000 บาทแต่ก็ไม่ได้อยากให้โฟกัสตรงนี้นะครับแค่อธิบายให้รู้ว่ายังมีเงินเก็บส่วนหนึ่งนั่นแปลว่าช่วงที่เราฉุกเฉินในอนาคตสามารถ กู้กรมธรรม์ออกมาใช้ได้นะครับ เบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้นะครับ <coughs> คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับทั้งจากการ เจ็บป่วยนะครับอุบัติเหตุนะครับลอบทำร้ายนะครับ โรคร้ายแรงนะครับเราคุ้มครองให้หมดนะครับจะยกเว้นเงื่อนไขตามคปภ.เท่านั้นนะครับก็คืออย่างเช่น ฆ่าตัวตายโดยเจตนาภายใน1ปีนะครับหรือถูกผู้รับประโยชน์ฆ่าตายนะครับอย่างเช่นพี่ทำให้น้องน้องทำให้พี่พี่หมั่นไส้ฆ่าน้องเลยนะครับเพื่อจะรับผลประโยชน์อะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับผม คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ เกิดเหตุทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรสูญเสีย แขนขาตานะครับ2ใน6ส่วนนี้นะครับเราคุ้มครองอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับนั่นแปลว่าไม่ต้องเสียชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราสูญเสีย2ใน6ส่วนอย่างที่แจ้งไปนะครับก็ถือว่าทุพพลภาพแล้วเนาะบริษัทไม่จ้างเราทำงานต่อแน่นอนนะครับใครทำงานบริษัทนะครับก็ บริษัทเนี่ยเขาก็จะพิจารณาไม่ได้จ้างต่อแล้วเนาะเสียตาไป2ข้างนะครับเสียแขนไป2ข้างนะครับเสียขาไป2ข้างหรือเสียส่วนใดส่วนหนึ่งใน6ส่วนเนี้ยไป2ข้างเนี่ยครับ บริษัทไม่จ้างต่อแต่เรายังอุ่นใจเพราะเรายังมีนะครับ เงินนะครับจาก FWD นะครับถ้าท่านทำแผนนี้ก็คุ้มครองแล้วก็จ่ายเป็นสินใหม่ให้นะครับ 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องชำระเบี้ยแล้วนะครับก็คือเราจะคุ้มครองต่อไปตลอดชีวิตด้วยทุนประกันหลักเมื่อกี้นะครับ 500,000 บาทนะครับเรารับไปแล้ว 1,500,000 ก็ยังมีคุ้มครองเพิ่มเติมอีก 500,000 บาทอยู่นะครับ คุ้มครอง50โรคร้ายแรงด้วยครับประกันมรดก ขออภัยครับประกันมรดกเล่มนี้นะครับไม่ได้คุ้มครองเฉพาะการเสียชีวิตกรณีอย่างเดียวกรณีเดียวนะครับไม่ได้คุ้มครองเฉพาะ ทุพพลภาพอย่างเดียวนะครับ ระหว่างทางนะครับเราไม่ได้เสียชีวิตเนาะเราก็ไม่ได้ทำเพื่อที่เราจะเสียชีวิตแต่เรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยครับต้องเสียชีวิตนะครับแต่เราไม่รู้ว่าช่วงไหนถูกไหม ทำไว้นะครับคุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณี2ล้านแล้วเนี่ย มันยังคุ้มครองกรณี ตรวจพบตรวจเจอเราเป็นโรคร้ายแรงนะครับซึ่งไอ้โรคร้ายแรงเนี่ยครับที่มันคุ้มครองอยู่เนี่ยครับ ก็ถึง 50 กลุ่มโรคและอาการนะครับเลยนะครับ ก็คือ จะเป็นกลุ่มโรคหลักๆ อย่างเช่นมะเร็งนะครับ เกี่ยวกับหัวใจนะครับ เกี่ยวกับระบบสมองเส้นเลือดต่างๆนะครับ ทุพพลภาพนะครับพวกนี้ก็จะคุ้มครองให้ 50 โรคอาการนะครับ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าเป็นกลุ่มโรคที่คนไทยเป็นเยอะสุดนะครับแล้วก็เป็นโรคหลักๆทั้งนั้นเลยหัวใจมะเร็งอะไรพวกนี้นะครับ โดยนะครับเราแบ่งจ่ายให้เป็น2ระยะด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราจะจ่ายให้เฉพาะกรณีเกิด ขั้นรุนแรงนะครับ หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือปางตายอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะจ่ายให้ถึง ระยะเริ่มต้นด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นมะเร็งนะครับ เราคุ้มครองให้นะครับตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยนะครับ เราจ่ายนะครับด้วยทุนประกัน 20% ของ 1,500,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจพบตรวจเจอในระยะรุนแรงของมะเร็งนะครับ เราก็จะจ่าย อธิบายใหม่นะครับ ถ้าสมมุติเราตรวจพบตรวจเจอระยะเริ่มต้นก่อนจ่าย 300,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรารักษาไม่หายลุกลามไปเป็นขั้นรุนแรงนะครับ อย่างเช่นถ้ามะเร็งก็ระยะ 3 ระยะ 4 นะครับ เราก็จะจ่ายเพิ่มเติมนะครับจาก 1,500,000 เข้าไปอีกให้เต็ม 1,500,000 เลยนะครับ ก็คือ 1,200,000 บาท 1,200,000 นะครับ เราก็จ่ายเพิ่มเข้าไปให้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ถ้าตรวจพบตรวจเจอเป็นระยะรุนแรงแบบครั้งแรกเลยนะครับ มาตรวจเจอปุ๊บเป็นระยะที่ 3 ที่ 4 เลยนะครับ เราก็จ่ายทุนความคุ้มครองเนี่ยครับให้ 1,500,000 บาท โดยเงินก้อนนี้ท่านจะเอาไปรักษาตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ท่านจะเก็บไว้ให้ลูกหลานก็ได้นะครับถ้าวันนั้นท่านมีประกันสุขภาพรักษาอยู่แล้ว เงินก้อนนี้ก็จะเอาไว้ ใช้จ่ายต่างๆของท่านได้เลยนะครับ 1,500,000 บาทนะครับสำหรับการตรวจพบตรวจเจอ โรคร้ายแรงต่างๆนะครับ 50 กลุ่มโรคและอาการนะครับ มาดูสัญญานะครับ ในความคุ้มครองประกันมรดก 2 ล้านเล่มนี้นะครับ เรานะครับ มีสัญญาด้วยกันนะครับ ทั้งหมด ที่เราจ่ายเงินเข้าไปนะครับ ก็คือ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ความคุ้มครองในส่วนของโรคร้ายแรง กับความคุ้มครองทุนประกันหลักนะครับ ทุนประกันหลักเนี่ยคุ้มครองอยู่ 500,000 คุ้มครองเกี่ยวกับพวกโรคร้ายแรงทุพพลภาพเนี่ย 1,500,000 บาท รวมแล้วเป็น 2 ล้านนะครับ เบี้ยก็ได้แบ่งเป็น 2 ส่วนครับ แต่ว่าเวลาที่อ้วนส่งเรทเบี้ยให้ลูกค้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นเรทเบี้ยรวมแล้วนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เรทเบี้ยรวมจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ เรายกตัวอย่างเพศชายอายุ 30 ปีนะครับ 15,070 บาทนะครับ ท่านจะได้รับความคุ้มครองมรดก 2 ล้านทันทีที่บริษัทประกันอนุมัตินะครับ 15,070 บาทนะครับ รับความคุ้มครองมรดก 2 ล้านทันทีนะครับ อันนี้ตัวอย่างเพศชายอายุ 30 ปีนะ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าปกติถ้าท่านจะซื้อความคุ้มครอง 2 ล้านเนี่ย จ่ายเบี้ยหลักๆต้องมี 4-5 หมื่นอัพนะครับแต่แผนนี้นะครับท่านจะจ่ายแค่ 15,070 บาทสำหรับเพศชายอายุ 30 นะครับก็ถ้าอายุน้อยกว่านี้นะครับก็จะความอายุน้อยกว่านี้นะครับเบี้ยก็จะต่ำกว่านี้นะครับอายุเยอะกว่านี้นะครับท่านก็จะบวกไปนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นถ้าอายุสัก 45 อัพนะครับท่านก็จะจ่ายเบี้ยอยู่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บวกลบนะครับอยู่ประมาณนี้คุ้มครองคุ้มค่าไหมครับ คุ้มครอง 2 ล้านบาทนะครับจ่ายเบี้ยแค่ 20,000 บวกลบสำหรับอายุ 45 บวกนะครับ การันตีนะครับอย่างที่บอกไปการันตีแน่นอนว่าลูกนะครับจะมีเงินเรียนจบแม้ในวันที่เราไม่อยู่นะครับ ภรรยาและลูกไม่ลำบากนะครับถึงแม้ จะเลี้ยงลูกเพียงลำพังนะครับเราก็จะมีมรดกหลักล้านส่งต่อให้เขานะครับเป็นกรมธรรม์สื่อความรักนะครับเพื่อคนที่คุณรักนะครับ มา มรดกเล่มนี้นะครับเราสามารถส่งต่อให้กับทายาทได้หลายคนนะครับจะแบ่งให้ภรรยาครึ่งหนึ่ง 50% ก็ได้จะแบ่งให้ ลูกด้วยครึ่งหนึ่งนะครับก็ได้นะครับหรือจะโอนเป็นของภรรยา 100% เลยก็ได้นะครับหรือลูกหลายคนนะครับเราทำ2ล้านอาจจะแบ่งให้คนละล้านนะครับมีลูก2คนก็คนละล้านเป็น 50-50 ก็ได้นะครับ สรุปนะครับความคุ้มครองมรดกหลักล้านนี้นะครับ เสียชีวิตนะครับจากการเจ็บป่วยคุ้มครอง2ล้านครับอุบัติเหตุคุ้มครอง2ล้านครับโรคร้ายแรงคุ้มครอง2ล้านครับเอาง่ายๆคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณียกเว้นเงื่อนไขของคปภ.นะครับแค่นั้นเราคุ้มครองทุกกรณีก็คือ2ล้านบาทนะครับตรวจพบโรคร้ายแรงนะครับ คุ้มครองอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับโดยแบ่งจ่ายเป็น2ส่วนนะครับตั้งแต่ระยะเริ่มต้น 20% นะครับระยะรุนแรงนะครับจ่ายเพิ่มเติมให้จนเต็มทุนประกัน 1.5 ล้านนะครับหรือตรวจพบตรวจเจอครั้งแรกเลยเป็นระยะรุนแรงก็จ่าย 1,500,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร2ใน6ส่วนอย่างที่บอกไปตานะครับ แขนนะครับขานะครับทั้งหมด6ส่วนก็คือตา2แขน2ขา2นะครับสูญเสีย2ใน6ส่วนนี้รับ 1,500,000 บาทท่านไม่ได้ถูกจ้างจากบริษัทใช่ไหมบริษัทเราไม่จ้างต่อ ก็ยังมีเงินก้อนนี้นะครับสำหรับไปประกอบธุรกิจที่ท่านทำได้นะครับหรือไว้ใช้จ่ายนะครับในวันที่ท่านเจ็บป่วยพักรักษาตัวนะครับเยียวยาจิตใจนะครับผม เงินออมครบสัญญาถ้าท่านอายุยืนนะครับก็ยังได้รับเงินคืนที่ 500,000 บาทนะครับก็มีเงินออมให้นะครับระหว่างสัญญานะครับส่งไป 20-30 ปีแล้วนะครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นฉุกเฉินนะครับเงินก้อนนี้สามารถกู้กรมธรรม์ออกมาได้ 90% ของทุนประกัน 500,000 บาทนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับคำอธิบายของอ้วนนะครับยังมีข้อสงสัยอยู่ให้ทัก inbox มาคุยกับอ้วนนะครับซื้อหรือไม่ซื้อไม่ทำกับอ้วนก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้อธิบายทุกการพูดคุยนะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนสิ่งที่คุณไม่รู้นะครับอ้วนจะอธิบายให้รู้ได้นะครับแล้วก็อ้วนจะได้ มุมมองใหม่ๆของคำถามของทุกๆท่านนะครับขอให้ถามมาเลยนะครับซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับอ้วนยินดีบริการครับผม